พี่น้องป้องไปสวัสดีทักทายสุขสุขคน อ่ะบัดนี้ก็ เข้าหมวดเข้าสู่ หมวด ทำมาหากินเหมือนเดิมแล้วบัดนี้พี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วแนวใดก็ได้ หลานกะ หลานสาวกะกลับไปเฮ็ดงานแล้วบัดนี้ก็น้องเคยกับน้องสาวกะสิกลับสุพรรณได้บัดนี้ รดน้ำดำหัวพอแล้วสงน้ำพงน้ำพาแล้ว กิจกรรมแนวใดก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ยายบนก็เข้าสู่ โหมดทำงานเหมือนเดิมตัวบาดนี้พี่น้องก็สิเฮ็ดน้ำพงน้ำพริกก็สิเริ่มมืออื่นมือเฮ้อก็สิคอยเฮ็ดไปตัวบาดนี้ อันนี้เฮ็ดหยังวะติอันนี้ ยายบนเปลี่ยนถุงให้ เปลี่ยนถุงให้ผักหวาน เปลี่ยนถุงให้ผักหวานพี่น้อง เฮ็ดไปซ้ำ ได้ไปอาบน้ำ ยามมื้อเช้า หดต้นไม้ต้นไหลเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ เฮ็ดกอกกแกกซ้ำมันสวยมากก็ไปหาอาบน้ำอาบในกินข้าวกินปลาตัวพี่น้อง ผักหวานมัน หากมันยาวแล้วมัน มันเฮ็ดยาก มันบ่มันบ่ใหญ่นะพี่น้องก็เลยเปลี่ยนถุงถุงมันน้อย เข้าสู่โหมดทำมาหากินเหมือนเดิมมันล่ะ ชีวิตยายบนเนาะ ชีวิตยายบนก็คนบ้านๆแบบนี้แหละพี่น้อง เอาตุ้มอุ้มไก่ก็อุ้มไก่บัดนี้อุ้มไก่ไปตีทางไหนเนาะ เขาจะเอาอันตัวนี้เป็นพี่เลี้ยงมันนี่ เม็ดบักแค่เม็ดแค่ เม็ดแค่เขากินนี่แหละพี่น้อง เอามาเพาะใส่ อืม หลายถุง จากที่เกิดว่าดอกเม็ดก็ได้นี่มันแห้งมันแรงนะให้ เข้าพรรษาออกพรรษานี้จะมาปะเนี่ย
น่าจะไม่ได้มา
ปีใหม่ทีเดียวนู่นนะโอ้หลายเดือนนะเนี่ย แล้วฟอร์จูน ว่าจะถึงปีใหม่หลายเดือนนะนับดูได้กี่เดือนวะ
แปด
กี่เดือนเลยครึ่งปีนู่นเด้เนี่ย
โน่นแดนน้ำแล้ว
ไม่คิดถึง อีบุญมีเหรอไม่คิดถึงบุญมีกับน้อง
อุ้มขึ้นรถเลย
อาเปาเหรอตั้งครึ่งปีค่อนปีน่ะตัวน่ะแม่ เดี๋ยวหัดพูดภาษาอังกฤษเก่งๆจะได้มาคุยกับตาลูนี่ ตาลูนี่บอกไม่มีเพื่อนคุย ใครก็ไม่คุยกับฉันแกว่า เขาพูดภาษาไม่ได้เขาก็ไม่คุยตัว
ครับ
เดี๋ยวปีหน้าฟอร์จูนต้องหัดพูดภาษาอังกฤษจริงๆนะ
ได้
ไปลูกโชคดีนะขึ้นรถไป เดินทางปลอดภัย ไหนแม่ล่ะ
ไปหาตาอยู่
เดินทางปลอดภัยแดนแป๊บเดียวละมันนี่รถประทันติดดอก รถคันน่ะ
รู้ว่า
มาหากินไปผู้ใดก็ได้ มาหากินไป หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง โอกาสก็พากันมาเยี่ยมบ้านไปกันแล้ว บ่คิดฮอดอัน สนามเด็กเล่นบ่ มายามใดก็แม่ไปสนามเด็กเล่นไปโรงเรียนโรงเรียน ว่าถูก มันกำลังถอดยอดใหม่ ผักหวานอืม ถุงมันเล็กไง ถุงมันเล็กทีนี้มันก็ รากมันขด มันก็ไม่เจริญเติบโต เปลี่ยนถุงมันดอก มากันน้ำเฝ้า มากันนั่น ติดกันตัวที่นี่ กี่เพิ่นน้อยๆเพิ่นมาเพิ่นสิกลับเนี่ยในเพิ่นให้เพิ่นเห็นหมาแล่นนำรถ หมาก็แล่นนำอีเจนนี่กับอีบุญมีแล่นนำรถจนว่า เมื่อยจังค่อยกลับขึ้นมานี่แล่นว่าทันรถจังค่อยกลับขึ้นมา อันฟอร์จูนก็ให้นำหมา ให้บ่อยากเมื่อ แต่นี่ใหญ่แล้วใครเติบแล้ว สงสารหมามา แล้วเบิ่งเพิ่นฮ้อนเนี่ยบ่ทันได้ไปทางไหนได้เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้ว ฟอร์จูนเอ้ย แล้วเบิ่งแหน่พี่น้อง ก็สิท้อมาจนว่าเพิ่นตัวจังค่อยสิยังเนาะ ไปเดินทางปลอดภัย เออ เดี๋ยวให้ ไอ้กันมันโทรมาหาตาหาหลานบ่อยๆเอา ป้าไม่อยู่ก็เป็นห่วงอยู่แหละ ชีวิตต้องเดินไปข้างหน้าพี่น้องเอ้ย จะมา จมปักไม่เปลี่ยนแปลงก็เป็นไปพอได้เนาะ ชีวิตคนเฮา ไอ้บนกับ มือแนวเห็ดดอกงองงแงงอยู่พ่อปานนี้เหรอ
มันจะร้องไห้มันไม่อยากมันอยากมาส่ง
เหรอ ไม่มาส่งเลยเหรอ
ต้อง
บ่มาส่งเลยจิ
มันอยากมันสิให้
มันสิให้
เออว่าจุดยังสิให้เนาะ ไปเลยเด้อ
ไป อะไรก็โทรมาหาเด็กน้อย
เออเดี๋ยวโอนค่าน้าให้
อืม โอ้ยยายนั่นก็บ่คุยนำเฮาจะเฮ็ดจังใด สิไปสิได้เคลียร์หลายๆอย่างเคลียร์
เฮ้ ย อืม
คุยอย่างคุแนวล่ะแต่ว่าสิค่าอันใดแต่ว่าอันใด
ว่าจุนขึ้นรถหรอบ่
ขึ้นเบิดแล้ว
แต่ก็ให้เด้ทั้งรถเดี๋ยวมันก็ให้
ขึ้นบ่ไปเบิ่งดู
เอาแล้ว
เอาแล้ว บ่หลายเอา
บ่หลายดอกดินมาดี
สองต้นหนึ่ง บอกให้เอาอัน บักละมุดบัก
ว้าย
นาวไปปลูกก็บ่เอา
บ่บ่บ่ เอาไปกับ ดินมันบ่ดี
ไปเดินทางปลอดภัย
ฮะ เอามาแม่ลืมเลยน่ะน่ะ ลืมเลยนั่น
โทรมาหาเด็กน้อยดูดูเอายามมื้อเช้ามื้อแลงยามมื้อ
บักนี่
แลง
สงกรานต์แล้วไปหาหมอเด้อมึงแถวอ่ะ แล้วการไป พอจะเฮ็ดจังไดพอมึงนี่หมายเลขบัตรเนี่ย
โอ้ยบ่ยากดอกคันเราส่งมาให้น่ะ คันเราส่งมาให้ก็จังไปเช็คเขาทำงานแล้วก็จังให้
บ่ เออไป
จังให้เขาเช็คให้ให้อีตักเช็คให้ก็ได้
นั่นแหละ คันเรา ดีๆ
จะได้แล้วได้ทั่วไป
เออจะได้เราจะได้หายของใจ
หายห่วง
เออ
คันลูกสาวเอาก็ให้มันได้รู้ไป
เออ สิบ่ได้
ผู้เขาเอาเขาบัญชีไปแล้ว
สิบ่ได้มาใส่แต่อารมณ์
เออ
ไปแล้วนะลูกนะ ไปแล้วนะเปา
ทำไมไม่หวัดดีครับล่ะลูก
สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีคร
ดีครั
บสั
บ
วัสดีครับอย่าดื้อนะเดี๋ยวพี่ฟอร์จูนมาหาใหม่ พี่ฟอร์จูนมาหาใหม่ ไปเป็นเพื่อนดำ
ไอ้ตูนตาเนาะ เป่าออกมาส่งยายเขา
อยากไปไม่ใช่ไม่ใช่แค่เอาเปาไม่อยากส่งนะฟอร์จูนก็ไม่อยากไป ฟอร์จูนร้องแก
บ๊ายบายพี่ฟอร์จูน
โอ้ยร้องแล้วไห้แล้ว
พอจุนร้องแล้วเอ
บ๊ายบาย้แล้ว
ยให้น้ำกันแล้วบาทนี่
บ๊ายบาย ฟอร์จูนร้องไห้แล้ว เดี๋ยวมาใหม่
นาเจเวอยู่บาทนี่
เดี๋ยวปีหน้าปิดเทอมเดี๋ยวรับไปอยู่ด้วย
ไปไปไปเข้าบ้าน ไปเดี๋ยวพี่ฟอร์จูนมาใหม่
ออกมาส่งเขาให้แล้วให้น้ำกันแล้วไปรักให้เอ้ยตายตะลิตุนฉันเนาะ อาเป่าเอ้ย จังไดล่ะเนาะ เอาพี่น้องเฮ็ดบนเฝ้าเฮ็ดมาแล้วก่อน